สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการผันอักษรกลางค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณครูมีคลิปวิดีโอค่ะ เด็กๆไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ใบตองสอนผสมคำกับวรรณยุกต์ สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกับพี่ใบตองและน้องชบากันอีกแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะพี่ใบตอง สวัสดีค่ะน้องๆทางบ้าน คิดถึงกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย
แหมน้องชบา น้องๆก็ต้องคิดถึงแน่นอน วันนี้พี่ใบตองกลับมาพบกับน้องๆอีกครั้ง ก็มีเรื่องน่ารู้มาฝากน้องๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับภาษาไทยของเรา
เป็นเรื่องอะไรล่ะคะ
คราวนี้เรามาลองผันวรรณยุกต์กันบ้างดีกว่า วรรณยุกต์มีไว้กำกับคำให้มีเสียงสูงต่ำ บางคำผันแล้วมีความหมาย บางคำผันแล้วไม่มีความหมาย พยัญชนะในภาษาไทยมีทั้งหมด 44 ตัว มีทั้งอักษรกลาง สูง และต่ำ จะผันวรรณยุกต์ได้แตกต่างกันไป มาดูกันเลยครับ
มาเรามาออกเสียงวรรณยุกต์ของไทย วรรณยุกต์ของไทยนั้นมีสี่รูปห้าเสียง สามัญเอกโทตรีจัตวา สามัญเอกโทตรีจัตวา ผันได้ห้าเสียง แต่รูปนั้นมีแค่สี่ตัว มาเรามาออกเสียงพันตามกลุ่มตัวอักษร อักษรกลางต่ำสูง มาเรามาออกเสียงพันไปตามจังหวะ อักษรกลางพันได้ห้าเสียงที่มี กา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  จ้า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 จ๋า ดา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  ตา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  บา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  ปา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  อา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 
การผันวรรณยุกต์กับอักษรกลาง
อักษรกลางมีด้วยกัน9ตัวก็คือกอไก่ จอจาน ดอชดา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง วิธีจำอักษรกลางง่ายๆนะคะ ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งค่ะ อักษรกลางสามารถผันวรรณยุกต์ได้ทั้ง5เสียง มาดูกันค่ะ
กอไก่เป็นอักษรกลางกออากา กาไม่เอกกา กาไม่โทกา กาไม่ตรีกา กาไม่จัตวากา กา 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 กา
จอจานเป็นอักษรกลางค่ะ จออาจา จาไม่เอกจ่า จาไม่โทจ้า จาไม่ตรีจ้า จาไม่จัตวาจ๋า จาจ๋าจ้าจ้าจ๋า
ดอเด็กเป็นอักษรกลางมาผันวรรณยุกต์กันครับดออาดา ดาไม่เอกดา ดาไม่โทดา ดาไม่ตรีดา ดาไม่จัตวาดา ดา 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 ดา
ตอเต่าเป็นอักษรกลางผันได้ครบ5เสียงเลยนะคะ ตออีตี ตีไม่เอกตี ตีไม่โทตี ตีไม่ตรีตี ตีไม่จัตวาตี ตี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 
บอใบไม้เป็นอักษรกลางครับบออูบู บูไม่เอกบู บูไม่โทบู บูไม่ตรีบู บูไม่จัตวาบู ผันตามกันนะครับ บู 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 บู
ปอปลาเป็นอักษรกลางนะคะผันได้5เสียงแบบนี้ค่ะ ปออูปู ปูไม่เอกปู ปูไม่โทปู ปูไม่ตรีปู ปูไม่จัตวาปู อ่านตามกันนะคะ ปูปู ปู ปู ปู
ออ่างเป็นอักษรกลาง ผันได้5เสียงครับออีอี อีไม่เอกอี อีไม่โทอี อีไม่ตรีอี อีไม่จัตวาอี อ่านตามกันนะครับ อี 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 อี
วรรณยุกต์ทั้งหมดทำให้คำมีเสียงสูงต่ำไล่ระดับกันไปเหมือนโน้ตดนตรีเรามาอ่านตามกันอีกครั้งน้องๆออกเสียงกันดังๆด้วยนะคะเริ่มเลย กากา กากา กา จาจ่าจ้าจ้าจ๋า ดา ดา ด้า ดา ดา ตี ตี ตี้ ตี ตี บู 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 ปู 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 อี อี อี้ อี อี
จำไว้นะครับน้องๆ อักษรกลางมีด้วยกัน 9 ตัวก็คือกอไก่ จอจาน ดอชดา ตอประตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง สามารถผันวรรณยุกต์ได้ครบทุกเสียงครับ
คราวนี้เรามาลองทดสอบกันดูว่าน้องๆจะผันวรรณยุกต์กันได้ครบไหม คำนี้อ่านว่าปา เรามาใส่วรรณยุกต์กันค่ะ ลองอ่านดูสิคะ
ปออาปา ปาไม่เอกปา ปาไม่โทป้า ปาไม่ตีป้า ปาไม่จัตวาป๋า ปาป่าป้าป้าป๋า
น้องๆเก่งกันมากเลยค่ะ คำนี้อ่านว่า เป่า ไหนลองผันวรรณยุกต์สิคะ ปอเอาเป่า เป่าไม่เอกเป่า เป่าไม่โทเป้า เป่าไม่ตรีเป้า เป่าไม่จัตวาเป๋า เป่า เป่า เป้า เป้า เป๋า
กออางอกาง กางไม่เอกกาง กางไม่โทก้าง กางไม่ตีกาง กางไม่จัตวากาง ออกเสียงพร้อมกันนะครับ กางกางก้างกางกาง เก่งมากครับน้องๆทุกคน คำว่าไต น้องๆลองผันให้ครบ5เสียงสิครับตอไอไต ไตไม่เอกไต ไตไม่โทไต้ ไตไม่ตรีไต ไตไม่จัตวาไต ไตไตไต้ไตไต ว้าว น้องๆทุกคนเจ๋งไปเลยนะครับ
เด็กๆ คะคุณครูมีคำถามค่ะ อักษรกลางมีทั้งหมดกี่ตัวคะ เก่งมากค่ะ อักษรกลางมีทั้งหมด 9 ตัว ได้แก่ตัวกอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอปะตัก บอใบไม้ ปอปลา และออ่างค่ะ เวลาที่นักเรียนท่องนะคะ นักเรียนก็จะท่องกันว่าไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่งใช่ไหมคะ จะช่วยให้นักเรียนจำได้ง่ายมากขึ้นว่าพยัญชนะตัวใดบ้างที่อยู่ในกลุ่มอักษรกลางนะคะ ต่อไปมาทบทวนวรรณยุกต์กันบ้างนะคะว่าวรรณยุกต์มีกี่รูปและมีกี่เสียงเด็กๆยังจำกันได้หรือเปล่าคะ เรามาเริ่มที่วรรณยุกต์ก่อนนะคะ วรรณยุกต์มีอยู่ด้วยกัน4รูปเด็กๆจำได้ไหมคะว่ามีรูปอะไรบ้าง รูปของวรรณยุกต์นั้นนะคะมี4รูปได้แก่ รูปเอก รูปโท รูปตรี และรูปจัตวานั่นเองค่ะ มาดูเสียงของวรรณยุกต์กันบ้างนะคะ เสียงวรรณยุกต์ก็จะมี5เสียงด้วยกันนะคะ ได้แก่เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวานะคะ เสียงสามัญเนี่ยจะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ เสียงเอกก็จะมีรูปวรรณยุกต์เอก เสียงโทมีรูปวรรณยุกต์โท เสียงตรีมีรูปวรรณยุกต์ตรี เสียงจัตวามีรูปวรรณยุกต์จัตวานะคะ อักษรกลางเนี่ยเวลาเราผันนะ นักเรียนสังเกตนะว่า เสียงกับรูปเนี่ยจะตรงกันเลยนะคะ เสียงเอกมีรูปเอกด้วย เสียงโทรูปก็โท เสียงตรีรูปก็ตรี เสียงจัตวารูปก็จัตวานะคะ เสียงสามัญเนี่ยเราจะผันได้ง่ายที่สุดเลยนะคะ ทีนี้ การผันวรรณยุกต์อักษรกลางนะคะ คือคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางเนาะ นักเรียนคะ เวลาที่นักเรียนดูพยัญชนะต้นน่ะ นักเรียนก็ต้องดูว่ามันเป็นคำที่อยู่ในกลุ่มอักษรกลางหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นตัวพยัญชนะที่อยู่ในกลุ่มอักษรกลางนะคะ มันจะผันได้ 5 เสียงนะคะ ผันเสียงวรรณยุกต์ได้ 5 เสียงคือ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวาเนาะ เสียงสามัญเนี่ยไม่มีรูปวรรณยุกต์ ส่วนเสียงเอกก็จะมีรูปเอก เสียงโทมีรูปโท เสียงตรีมีรูปตรี เสียงจัตวาก็มีรูปจัตวาด้วยนะคะ การผันวรรณยุกต์อักษรกลางนะคะ มีพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญนักเรียนสังเกตให้ดีนะคะว่าเวลาเราผันวรรณยุกต์อักษรกลางเนี่ยจะมีพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าพื้นเสียงคืออะไร พื้นเสียงก็คือคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์นั่นเองนะคะ เช่นคำว่ากา ดู โบ เปีย จอง เตา อ่าน สังเกตนะคะ ทุกคำมีรูปวรรณยุกต์ไหมคะ ไม่มีเลย ดังนั้นนะคะ เขาเรียกว่าเนี่ยคำพวกนี้แหละ เป็นพื้นเสียงนะ พื้นเสียงอยู่ในเสียงสามัญนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะฝึกมาผันอักษรกลางนะคะ คุณครูมีคำมาให้นะคะ นักเรียนสังเกตช่องนี้ค่ะช่องคำเนาะ ในช่องนี้แต่ละคำนะคะไม่ว่าจะเป็นคำว่ากา ปู โบ ตี โอเนี่ย พยัญชนะต้น เป็นอักษรกลางทั้งหมดเลยนะคะดังนั้นเราก็จะผันได้5เสียงด้วยกันนะคะเดี๋ยวเด็กๆฝึกผันไปพร้อมกันเลยนะคะ กอากา กาไม้เอกกา กาไม้โทก้า กาไม้ตรีกา กาไม้จัตวากา กากาก้ากากา เด็กๆสังเกตคำว่ากาคำนี้ค่ะ กานี่ อยู่ในช่องนี้ใช่ไหมคะนักเรียนสังเกต กาเสียงเอกรูปก็ยังมีรูปเอกด้วยเห็นไหมคะรูปกับเสียงตรงกันเลยนะ ต่อไป ปออูปู ปูไม้เอกปู ปูไม้โทปู้ ปูไม้ตรีปู ปูไม้จัตวาปู ปูปูปู้ปูปู เด็กๆสังเกตคำว่าปูค่ะ ตรงกับ เสียงเอกใช่ไหมคะรูปก็ยังเป็นรูปอะไรด้วย วรรณยุกต์เอกด้วยนะคะ ต่อไปค่ะบอโอโบ โบไม้เอกโบ โบไม้โทโบ โบไม้ตรีโบ โบไม้จัตวาโบ โบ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  เด็กๆสังเกตนะคะโบ โบอยู่ตรงนี้นะคะเสียงสามัญเสียงสามัญจะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะและ เสียงสามัญเป็นพื้นเสียงด้วยเห็นไหมคะในเสียงสามัญทั้งหมดไม่มีรูปวรรณยุกต์เลยนะคะ ต่อไปคำว่าตีนะคะ ตออีตี ตีไม้เอกตี ตีไม้โทตี้ ตีไม้ตีตี ตีไม้จัตวาตี ตีตีตี้ตีตี คำว่าตีนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ รูปจัตวาเสียงก็จัตวาเห็นไหมคะรูปกับเสียงตรงกันเลย ต่อไปคำว่าโอนะคะอโอโอ โอไม้เอกโอ โอไม้โทโอ โอไม้ตรีโอ โอไม้จัตวาโอ โอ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  คำว่าโอค่ะนักเรียนรูปโทเสียงก็โทด้วยเห็นไหมคะอักษรกลางรูปกับเสียงเนี่ยจะตรงกันเลยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆฝึกออกเสียงผันไปพร้อมกันเลยนะคะ คำแรกนะคะคำว่ากลางค่ะ กออางอกลาง กลางไม้เอกกลาง กลางไม้โทก้าง กลางไม้ตีกลาง กลางไม้จัตวากาง กางก่างก้างกางกาง ต่อไปคำว่าป้อนนะคะ ปอนอปอน ปอนไม้เอกป่อน ปอนไม้โทป้อน ปอนไม้ตีปอน ปอนไม้จัตวาป๋อน ปอนป่อนป้อนปอนป๋อน ต่อไปคำว่าจางค่ะ จออางอจาง จางไม้เอกจาง จางไม้โทจ้าง จางไม้ตรีจาง จางไม้จัตวาจาง จางจ่างจ้างจางจาง ต่อไปคำว่าเดียวนะคะ ดอเอียวอเดียว เดียวไม้เอกเดียว เดียวไม้โทเดียว เดียวไม้ตรีเดียว เดียวไม้จัตวาเดียว เดียวเดี่ยวเดี้ยวเดียวเดี่ยว เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะการผันอักษรกลางค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูมีแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะเด็กๆเขียนวันที่ก่อนเนาะเขียนวันที่และเขียนคำชี้แจงเด็กๆตีเส้นให้เรียบร้อยนะคะ การทำนะคะนักเรียนทำลงในสมุดภาษาไทยนะคะ นักเรียนตีตารางด้วยค่ะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด7ข้อนะคะมีด้วยกันทั้งหมด7ข้อทำแบบนี้เลยตีตารางลงไปในสมุดนะคะ เติมวรรณยุกต์ลงในช่องว่างเลือกคำไปเติมในช่องว่างให้ถูกต้องแล้วฝึกอ่าน หมายถึงว่าเขาให้นักเรียนเนี่ยเติมวรรณยุกต์คำที่อยู่ในตารางนี้ซะก่อนนะคะแล้วเลือกคำใดคำหนึ่งที่อยู่ในบรรทัดเดียวกันเนี่ยค่ะที่อยู่ในข้อเดียวกันไปเติมในช่องว่างที่อยู่ด้านหลังนะคะ เด็กๆอย่างเช่นนะคะ ข้อที่1เนี่ยเขาให้ตัวอย่างมานะคะกอไอไก่ไก่ไม้เอกไก่ไก่ไม้โทใกล้ไก่ไม้ตีไก่ไก่ไม้จัตวาไก่ ไก่ไก่ใกล้ไก่ไก่นะคะและด้านหลังเขามีคำว่าป่านักเรียนจะต้องเติมพยางค์หน้าคำว่าป่าจะเติมคำว่าอะไรดีคะ เนี่ยใน5คำนี้นะคะนักเรียนก็จะต้องเลือกเติมให้ถูกต้องนะคะเมื่อเติมไปแล้วเนี่ยมันจะต้องเป็นคำที่มีความหมายนะคะนักเรียนลงมือทำเลยนะคะเดี๋ยวแล้วเราไปเฉลยกันนะคะ ข้อที่1นะคะ ไก่ไก่ใกล้ไก่ไก่เด็กๆเติมคำว่าอะไรคะ เติมคำว่าไก่ค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่2นักเรียนเติมวรรณยุกต์อะไรกันไปบ้างคะ ข้อที่2ก็ต้องเติมแบบนี้เลยนะคะ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวานะคะ ให้ตรงเสียงเลยนะคะ แจ แจ่ แจ้ แจ๊ แจ๋ เขามีคำว่าป้ามาให้ เด็กๆจะเติมคำว่าอะไรต่อท้ายคะ ป้านี้ก็อาจจะเป็นชื่อคนเนาะ ในคำตอบข้อนี้นะคะ เด็กๆอาจจะตอบไม่เหมือนครูก็ได้นะคะ เพราะว่า ชื่อคนเนี่ยบางทีอาจจะมีหลากหลายชื่อนะคะ แต่ในคำตอบของคุณครูนะคะ คุณครูเลือกคำว่าแจ้ ป้าแจ้นะคะ ป้าชื่อแจ้นั่นเอง หรือว่าถ้าเด็กๆมีคุณป้าที่ชื่ออื่นนะคะ เด็กๆก็ใส่ชื่ออื่นไปได้ ต่อไปข้อที่3ค่ะ วรรณยุกต์ที่เติมก็เหมือนกันเลย เอกโทตรีจัตวานะคะ เดือเดือเดื้อเดือเดือนะคะ นักเรียนจะเติมคำว่าอะไรต่อท้ายมะคะ ก็ต้องเป็น มะเดื่อ มะเดื่อก็จะเป็นชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ต่อไปข้อที่4ค่ะ ใส่วรรณยุกต์เหมือนกัน ตูตู่ตู้ตูตู่ นักเรียนเติมคำว่าอะไรดีคะ ตู้ยาค่ะ ข้อที่5ค่ะ บอบ่อบอบอบอ เติมอะไรดีคะ อะไรปลาคะ บ่อปลานั่นเองค่ะ ไปค่ะ เป่าเป่าเป้าเป๋าเป๋า เติมกระอะไรคะ กระเป๋า ต่อไปค่ะ เติมวรรณยุกต์ก่อนนะคะ เด็กๆ อี อี อี้ อี อี ก้าวอะไรดีคะ เด็กๆ ก็ต้องเป็นเก้าอี้นั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ เด็กๆ